ไหลยาวๆแน่นอน ไหลยาวๆแน่นอน โอ้โหยังสุด ยังสุด ยังไม่หยุดแค่นี้ ไปต่ออีกไหม สวยงามดิ อีกหนึ่งที โอ้โห โคตรแจ่มเลย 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 อย่างนี้โคตรแจ่มเลย
Sorry ass D J.
สวัสดีครับ มาอยู่กับเกม ไก่ชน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  มา จำจำเลยนะลูกพ่อ ยังไง จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้รัวยิกยิกสวยงามสิอย่างนี้ จังหวะนี้สวยงามเลย แปดทีมาดูกัน แปดทีนี้ มันจะพาเราบุมบัมบุมบัมซัมเบ้ไหม ทีแรกว่าไง มาดี โอ้โห แต่ไม่คอมโบ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ มาไหม จะมาอีกไหม ยังไงครับผม สวยงามดิ ลงมาช็อตนี้ สวยอีก โอ้โห วายมา โอ้โหอย่างนี้ วายมาเรียงกันอย่างนี้จะรออะไรล่ะ ไหลยาวๆแน่นอน ไหลยาวๆแน่นอน โอ้โห ยังสุด ยังสุด ยังไม่หยุดแค่นี้ ไปต่ออีกไหม สวยงามดิ อีกหนึ่งที โอ้โห โคตรแจ่มเลย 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 อย่างนี้โคตรแจ่มเลย โคตรแจ่มเลย เปิดนี้สี่หมื่นฝาครับ สุดน้องๆ โคตรสุดนะครับ มาต่อดิ มาต่อดิ หมดก๊อกแค่นี้ก็รออะไรล่ะ ก็รู้เรื่องสิเงี้ย อย่างนี้ก็รู้เรื่องแล้วเปิดขนาดนี้ โอเค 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 ยังไง ต่อลอยหน่อยนึง ไหลไหม ไหลอีกไหม สวยอีกไหม อีกหนึ่งที สวยไปดิ อีกหนึ่งที สวยไปดิ โอ้โห เปิดนี้อีกรู้เรื่องนะครับ โอเค อย่างนี้ก็รออะไรล่ะ พอดีฝ่ามั้ง พอดีฝ่าเลย โอเค ฝากแล้วตามมาพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม